เราไปถ่ายงานกับตากล้องคนเดียวกัน
เป็นใช่ ด้วยความบังเอิญแล้วหลินก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเฮ้ยเราทำงานนี้อยู่กำลังหาคนอยู่ แล้วหลินก็มองหน้ากันอย่างเงี้ยแล้วแบบสนใจ
อะ
ไหมเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็น process ที่ใช่
มี มีอย่าง เงี้ย
you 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 เนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็เลยชักชวนเขาแล้วก็เสนอทางช่องว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนคนหนึ่งนะที่แบบเราเพิ่งไปเจอเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อน แต่ถ้า
เออ
ทำงานด้วยกันน่าจะดีก็ต้องลอง cast ก็ต้องมีการไป cast ด้วยกันอีกทีหนึ่งเพื่อดูเคมีค่ะ
ใช่เข้าคู่ใดๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็กลายมาเป็นแพรวหลิน แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทาง WeTV แล้วก็ Get More Film ที่เลือกพวกเราสองคนมาเล่นบทสนุกๆ ในซีรีส์ที่มันดีมากๆ เรื่องนี้
เหมือนเราผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาด้วยกันพอตอน
ใช่
ด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันยากมันต้องสลับร่าง เราก็ต้องแบบต้องอยู่ด้วยกันเยอะมาก ๆ ต้องเวิร์กช็อปด้วยกันเยอะมาก ๆ แล้วมันก็มีหลายอย่างที่อ่ะเรากดดันเราเครียดเราร้องไห้ จับมือร้องไห้ไปด้วยกันแล้วมันก็เลยเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราร้องไห้ ใช่
แล้วก็พวกเราทำกิจกรรมด้วยกัน เราดำน้ำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบไปทะเลเหมือนกัน
ชอบไปต่างจังหวัดด้วยกันค่ะ
ใช่
แบบไปเที่ยวครั้งแรกก็คือไป
ก็เลยเข้าใจกัน ไปดำน้ำเลยใช่
ไปดำน้ำเลย ที่เกาะช้าง
ใช่ ไปดำแท้งชอบดำเหมือนกัน
ในเรื่องนะคะหลินรับบทเป็นวันใหม่ค่ะ ซึ่งวันใหม่เนี่ยก็เป็นผู้จัดการของเรค่ะ วันใหม่กับสายฝนเองจะมีความตรงข้ามกันในเรื่องวิธีการทำงานบุคลิกนิสัยวิธีการคิด
คนหนึ่งจะแบบ perfect perfect อ่ะ ส่วนเราจะแบบอยู่กันแบบครอบครัวอะไรอย่างงี้
ใช่เราจะแบบเป็นคนเนียบๆหน่อยในเรื่องเลยค่ะแต่ทั้งสองคน
ไม่หน่อยไม่หน่อย
ทำหน้าที่เดียวกันทำที่เดียวกันคือเป็นผู้จัดการของน้องๆค่ะ
ใช่แล้วแบบความความไอ้นี่มันเริ่มมาจากว่า น้องๆก็ไม่ถูกกัน แล้วน้องๆสลับร่างกัน เราก็ต้องมาทำงานร่วมกัน
เพื่อมาแก้ปัญหา
เพื่อมาแก้ปัญหาเด็กๆ แล้วก็ต้องช่วยกันปกปิดความลับให้แบบเด็กๆของเราอ่ะเป็นอีกฝ่ายกันอย่างเนียนที่สุด แต่เราก็ดันมีอดีตที่
เคยเคยมีอะไร something กัน
อดีตกันมาเราก็โอ้โหเข้าหน้ากันไม่ติดทั้งคู่พี่สาวคู่น้องสาวเลยมันก็เลยเป็นค่วามมันในซีนแล้วก็ของเราจะเป็นเวแบบว่า
ใช
หญิงหญิงเซ็กซี่เซ็กซี่ด้วย มีความเซ็กซี่ในในตัวของคู่เราด้วย แล้วก็มีความเหมือนแบบ working woman ที่แข่งกันทำงานอะค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ตัวละครตัวนี้หายากปกติเราเป็นดาราแต่นี่ต้องมารับบทเป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
คะ
ไม่ยากเลย
ไม่เออ
เพราะเห็นกันอยู่ตลอดเออ
ไม่ยากเลยเห็นกันอยู่ตลอด เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นี่แหละ เราโชคดีที่ว่าบทดีทีมดี พี่ผู้กำกับก็เก่งมากๆ แล้วเราทำงานร่วมกันเราเวิร์กช็อปด้วยกันนะคะ มันทำให้แบบทุกอย่างมันค่อยๆไต่เส้นกันไปกันอย่างง่ายมากๆ ไปตาม step ของมัน ดี ดี ไปรอดูดีกว่า
ไอ้ดี
แต่รับรองว่าทั้งฟินทั้งซึ้งทั้งสนุกแล้วก็ได้หลายขำได้หลายยิ้มแน่นอน
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
ความฟินคู่เราจะเป็นไงด้วยความที่ความเป็นเพื่อนกันพอมาเล่นฉากที่มันจะต้องแบบเคมีเคมีจิ้นจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
น่ารัก
ใช่น่ารักน่ารักค่ะ
น่ารักจริงๆ สัญญาไม่โกหกด้วยน่ารักน่ารัก
ลินมีหลุดไหมลูกเวลาเจอแพรหันมองหน้ากันที่แบบจะต้องเออแบบว่าสื่ออารมณ์โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
ก็
มีหลุดปะไม่มีพวกเราไม่หลุดกันแต่ว่าอ๋อไม่คุยกันเลย
ก็ไม่มีนะ ใช่ใช่ใช่
วันแรกที่เข้าซีนดราม่ากันน่ะ แพลวอะตั้งใจทำงานแล้วหลินเขาเห็นแพลวแบบว่าชอบติงตองอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
จะไปเล่นมุกด้วย
หลินก็งงว่าแพลวไม่เล่นเขาไม่เคยเห็นแพลว
อ่า
part นี้แล้วพอถ่ายเสร็จอะหลินเขาก็เดินมาบอกว่าตั้งแต่รู้จักกันมาวันนี้พูดด้วยกันน้อยที่สุดเลย
เออ
ใช่ ก็เป็นเรื่องสนุกสนุกดีเพราะแบบเราเราไม่เคยเห็นกัน part นี้เราพูดพูดกันตลอดเวลา
ใช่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 
แต่พอต้องมาดราม่าใส่กันมันก็เลยแบบต้องใช้วิธีนี้
มันใช่มันเหมือนกับว่าแบบด้วยความทำทำงานความเป็นตัวละครด้วยแหละ
แต่ว่าแพลวเป็นคนทำงานแล้วแพลวนี่แพลวเงียบ
ใช่
หลินบอกว่าบางทีแพลวทำงานแพลวดูดุด้วยซ้ำแต่แพลวไม่ได้รู้ตัวคือแพลวเป็นคนซีเรียสกับงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นแพลวด้านปัญญาอ่อน
ใช่
<laughs> ตลอด
อ๋อ
เขาก็แบบเราจะทำตัวยังไงจนเนี้ยเขาจะเริ่มเข้าเราได้แล้วว่าถ้าเกิดวันไหนแบบซีนเครียดบทพูดเยอะมันมีหลาย dynamic อ่ะเขาจะยุ่งกับเราไม่ได้
เราจะเป็นผู้จัดการแพลวแบบวันนี้แพลว
แต่เขาจะเดินตามเราเขาจะเดินตามเราอะไรอย่างงี้
เล่นเล่นเล่นตลกให้ดูอยู่แต่อยู่ข้างหลังแทนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ คุยกันก่อนแล้วแบบ
<laughs>
โอเคเราจะทำสิ่งนี้กันยังไงแล้วเราก็มองหน้ากันแต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
เราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเพื่อนกันแต่
ใช่
อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่เราเรื่องพี่มันก็เป็นห่วงเรื่องความเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะหลุดไหมตอนที่
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
เพราะด้วยความที่เราสนิทกันมากอ่ะเออมันก็จะแบบ
หลินว่ามันมันก็มีแบบว่านิดมันคือแบบว่าเป็นความสบายใจมันเลยแบบว่าไม่ว่าจะหลุดหรือจะจริงจังหรือจะยังไงมันมันแบบมันรู้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถมาคุยกันทั้งก่อนและหลังได้แบบสบายใจมากๆแบบเอ้ยเมื่อกี้เป็นไงโอเคไหมสามารถแบบทวิตมาเป็นจริงจังได้แล้วก็ติดเล่นได้แล้วก็มีสมาธิได้ค่ะ
ใช่ ใช่แต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นเป็นเป็นคนตั้งใจทำงานกันทั้งคู่เราบ้างานเนี่ยแหละมันก็เลยแบบเราก็เกาะเส้นตั้งใจทำงานกันไปก็ไม่เขินกันเนาะอะไรอย่างงี้ใช่
อ่า คือทำงานกันเต็มที่ก็มีแล้วก็ค่อยปล่อยชิล
ผู้กำกับเขาบอกว่าเราอะมีเคมีปีศาจ
เราก็เพิ่งได้ยินคำนี้มาเหมือนกัน เราก็ไม่รู้
เออไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไงเคมีปีศาจสำหรับเราคนคือแบบมันจะต้องแบบว่าตีกันละหรือยังไงถึงแบบดูเป็นเคมีที่มันน่ารักหรือว่าอะไรเออใช่อาจจะต้องตีกันเนี้ยในเรื่องอาจจะตีกันบ่อย
คิด หลินคิดว่าสิ่งนี้อาจจะต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินดีกว่า เพราะเราเองก็ทำหน้าที่ของเราไปอย่างเต็มที่
เราก็ ใช
เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ออกไปมันจะแบบถูกใจคนอื่นมากน้อยแค่ไหนยังไงอืมใช
่ หรือว่าจะตีความยังไงอะไรอย่างนี้
่
ใช่ แต่ถ้าเกิดพี่พูดกับพูดว่าเคมีปีศาจแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นในแบบในทางแบบ positive แล้วก็โอเคน้อมรับคำชมแล้วกัน
เออ
แปลว่าเขาคงชอบเวลาเห็นพวกเราอยู่ด้วยกัน
เออ
ใช่
ใช่
หรือว่าเวลาเราตีกันในเรื่องมันจะมี moment magic ออกมาแบบว่าให้เห็นกันบ่อยๆเรื่องเคมีปีศาจ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วหลินว่าต้องต้องอย่างที่บอกค่ะต้องให้คนดูตัดสินเพราะว่าพวกเราทำเต็มที่มากๆแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบว่าดูสิ่งที่ตัวเองทำไปสักเท่าไหร่เรารู้สึกว่าถ้าแบบทีมงานทุกคน
เออ ใช่
happy เรา happy แล้ว ทุกอย่างจบเพราะว่าถ้าสมมติมีใครไม่ค่อยโอเคเช่นสมมติแบบไปได้อีกหรือว่า
ใช่
create อะไรได้เพิ่มเราเราให้เวลากันตรงนี้ในการทำเพิ่มให้มัน่ดีแล้วเราก็
ใช
ผ่านค่ะ
ใช่ใช่ก็คือเราเป็นนักแสดงเรามีหน้าที่เล่นตามบทที่เขียนมา แล้วก็ทำตามสิ่งที่ผู้กำกับสั่งหน้าเซตเพิ่มลดอะไรยังไง ที่เหลือก็คือแบบโอเคเราทำเต็มที่แล้ว ให้เหลือให้แบบผู้ชมจอยเลยจะบอกว่าชอบคู่แบบนี้ชอบแบบนั้นชอบแบบนู้นคือแบบเราแล้วแต่ช้อปปิ้งเลยค่ะ
ช้อปปิ้งเลยค่ะ
ไม่ตัดสินไม่ตัดสินใช่เราเปิดกว้างมากๆเลย
เราในฐานะที่ทำงานกับรุ่นน้องๆเด็กใหม่ๆเป็นไงบ้างฮะ
เก่ง
ในฐานะที่เราต้องเป็นเป็นผู้ผู้จัดการเขาด้วย
น้องเก่งเราน่ารักมากๆใช่ไอเด็กสองคนนี้ก็เด็กปีศาจเหมือนกันเอาจริงๆเหอะใช่
ใช่ใช่ ใช่ เรารู้สึกว่ามันพอมันเป็นซีรีส์เรื่องยาวเนาะน้องๆก็เต็มที่สุดๆเหมือนกันเพราะแบบอย่างช่วงที่ถ่ายก็มีหลายอย่างเช่นอากาศหน้าฝนแบบเป็นช่วงคนไม่สบายทุกคนก็สู้แบบ
มีหมามีถ่ายกับหมาหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมัน หรือบางอย่างมันทำได้ครั้งเดียวแล้วมันจะมันไม่ได้มันจะพังเลยอะไรเงี้ยแบบว่าเวลาเรามีอุปกรณ์อะไรเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็น้องๆคุมสติได้ดีแล้วก็ทำให้มันผ่านได้หรือบางทีแสงจะหมดแล้วแล้วมันต้องใช้แสงอาทิตย์ตกดินซีนนั้นช็อตนั้นช็อตเดียวอย่างเงี้ยน้องก็คือตั้งสตั้งสติทำสมาธิแล้วก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันผ่านไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็แบบเอ้ยเด็กสองคนนี้เก่งจริง
จริง
เขามีความรู้สึกเกรงๆเราต้องเป็นละลายพฤติกรรมเขาบ้างไหมฮะกับสองคน
ก็ส่งคลิปผีน้ำนองให้น้องดูอ่ะ <laughs> ให้น้องดูนาคอมอะไรอย่างเงี้ยโอ้
ก็มีตอนแรกก่อนถ่ายมีการคุยกันเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำความรู้จักกันหลิงรู้สึกว่าทำยังไงดีเราเราก็เลยแบบหนูรู้จักนะคอมว่าลูกเออส่ง
จะ
ส่งคลิปผีน้ำนองไปให้ตลกอะไรอย่างงี้
จะเข้าแก๊งพวกพี่อะนะ น้องต้องเล่นมุกนาคอมได้น้องโซน้องต้องแบบหมอลำนั้นน้องอะไรอย่างงี้
น้องต้องโจะได้นะเออ ใช่
เออ
ก็เป็นอย่างนั้นไป
ใช่
สวัสดีค่ะพวกเรามาจาก Queendom The Series ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราจาก Queendom The Series ซ่อนใจไว้ที่เธอ
ครับผม ก็อาห่วงนะคะ แล้วบทเป็นเรค่ะ เรก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยแล้วก็มีความพยายาม แล้วก็เป็นลูกที่ติดแม่มาก <laughs> ต้องทำตามความฝันให้คุณแม่ค่ะ
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กด
เป็นเด็กดีขีองคุณแม่
ใช่ เรเขาเป็นคนที่เป๊ะมาก เป๊ะทุกอย่างเป็นคุณหนูเรสุดเป๊ะ ใช่ แล้วโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ แพมนะคะ รับบทเป็นพินค่ะ พินก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาว ชอบเต้น ชอบร้องเพลง เป็นขวัญใจแฟนๆ ในโซเชียลมีเดีย ชอบไลฟ์ ขายของเก่งมากๆ แล้วก็เป็น the แบกของที่บ้าน คือเป็นคนรักครอบครัวมาก คือทำทุกอย่างเพื่อส่งเงินให้ที่บ้าน ไม่ให้ที่บ้านมีอยู่บ้านที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดง แล้วก็เป็นคนที่สดใส energy แบบบวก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 ไปเลย
เป็นเรื่องแรกของหวงด้วยที่ที่เป็นซีรีส์แบบยาว เพราะว่าหวงเคยเล่น sapphic แต่ว่าเป็นมินิซีรีส์ค่ะ ใช่ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องแรกที่ต้องมาสลับร่างกันเลยก็เลยโหมันยากมากๆต้องทำการบ้านเยอะมากๆค่ะ แล้วก็บทที่ได้รับคือเร เป็นบทที่ห่างไกลกับตัวเองนิดนึง เพราะว่าหงไม่ได้เป็นคนที่แบบเรียบร้อย หรือว่าแบบเป็นแบบคุณหนูสุดเป๊ะหงเป็นคนที่ไม่มีความเป๊ะเลย เพราะว่าแบบปกติเป็นคนชิลชิลมากค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนเรก็คือแบบความฝันค่ะ อยากเป็นนักแสดงค่ะ ก็เลยเข้าใจว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจว่าต้องทำยังไง เข้าใจในความพยายามแล้วก็ความมุ่งมั่นของเขาค่ะ
พินเป็นคนที่ energy เยอะมากๆ แล้วมันเป็น challenge สำหรับแพม เพราะว่าแพมเป็นคนที่ energy น้อยมากๆ แล้วพอต้องไปเล่นกับ character ที่มันแบบ คือเขาเหมือนแบบ energy เยอะ เขาพูดเก่ง เขาแบบชอบไลฟ์ แล้วก่อนหน้านี้หนูไม่เคยไลฟ์เลย แล้วหนูก็แบบ เฮ้ย ไลฟ์ต้องต้องต้องพูดยังไง ต้องคุยกับโทรศัพท์คุยกับแฟนคลับยังไง ตอนนี้ก็ถือว่าพัฒนามาในระดับหนึ่ง
ตอนนี้เก่งขึ้น
ตอนนี้ตอนนี้คือแบบว่า energy เริ่มมา แล้วก็ในเรื่องตัวละครพินเนี่ยเขาจะมีฉาก comedy ค่อนข้างเยอะ ซึ่งหนูจะไปถนัดดราม่า แต่พอมา comedy แล้วหนูไม่ค่อยดูหนังตลกเลย หนูก็แบบ เฮ้ย เล่นมุกต้องทำยังไง ก็เลยเหมือนแบบ อย่างพี่แพรวเขาจะส่งคลิปนะคอมมาให้ดู
ที่แพรเล่าอยู่ว่า
ว่า
ใช่
ว่าว่าโอเคไปดูคลิปนี้นี้นี้นะ แล้วพี่แพรวเขาเป็นคนตลกมาก พี่แพรวเขาก็จะบอกว่า เฮ้ยแพมยกขาอย่างนี้สิเธอลองแบบเล่นมุกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็พี่แพรวค่อนข้างช่วยเยอะในเรื่อง comedy ยากค่ะ แต่เราเวิร์กช็อปเกินสิบรอบเลย คือเราเวิร์กช็อปกับตัวละครนานมากๆ แล้วเราก็ความยากคือเราต้องเล่นให้เหมือนกันด้วยอะไม่งั้นมันจะดูไม่เหมือนแบบสลับร่างจริงๆ
อืม
เราตอนเวิร์กช็อปเราต้องเวิร์กช็อปถึงขั้นแบบว่าต้องหายใจให้ตรงกัน คือแบบเขาจะให้หันหน้าเข้ากันทำ mirror acting แล้วก็ให้จับ energy ให้ได้จนกระทั่งแบบเราหายใจเข้าหายใจออกเท่ากัน แล้วก็ต้องศึกษาทั้งสองตัวให้มันแบบให้มัน่เป๊ะอะ
ใช แบบแล้วก็ต้องศึกษากันและกันด้วยค่ะ แบบเราต้องรู้ว่าถ้าสมมติแพมอยู่ในสถานการณ์นี้แพมจะแสดงออกมาเป็นยังไง
ใช่ บางทีเราก็ให้อีกฝ่ายเล่นให้ดูเลยค่ะ ว่าเฮ้ยถ้าถ้าอยู่เป็นเลจะพูดแบบไหน ถ้าอยู่เป็นพินจะพูดแบบไหน แล้วเราก็อ๋อโอเคเป็นแบบนี้หรอ เราก็พยายามให้มันเหมือนกันที่สุด
คือบางทีมันมันสับสนมากๆแล้วแบบวันที่ถ่ายในแต่ละในแต่ละวันน่ะ เราไม่ได้เป็นแค่คนคนเดียว เราเป็นแบบ
ใช่
ทั้งพินทั้งเลสับร่าง แล้วก็เป็นคนที่สับร่างกลับมาแล้วต้องเป็นยังไงอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมันจะสับสนไปหมดเลย
เพราะตอนตอนในเรื่องคือเราเป็นคู่แข่งกันมาก่อนด้วย แล้วเราจะแบบเป็นคู่กัดกัน
ใช
แล้วพอสลับร่างกันเริ่มสนิทกันก็เป็นอีกคนนึง
่ ใช่
พอตอนถ่ายก็เลยสับสนว่า เอ้ย ตอนนี้เป็นพิน เอ้ย ตอนนี้เป็นเล ตอนนี้เป็นพินที่เกลียดเลอยู่ ตอนนี้เป็นพินที่รักเลแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่าสับสนเหมือนกันค่ะ
เส้นเรื่องของเราก็อย่างที่แพมบอกว่าเราจะมาจากอ่าโรงเรียนเดียวกันแล้วก็เป็นคู่แข่งกันต้องมาแข่งกันแบบทุกการแข่งขันตั้งแต่
เป็นคู่แข่งกัน ตั้งแต่นางนพมาศ
อ่าไปดูตั้งแต่ตอนไหน บอกเลย
ตั้งแต่นางนพมาศเลยตั้งแต่
อ่าตั้งแต่
กีฬาสีแข่งมาตลอดเรื่อยๆจน
ใช่
แล้วก็ไม่ชอบกัน
ไม่ชอบกันเพราะว่าแข่งขัน และทีนี้ก็มาเจอกันที่งานเปิดตัวซีรีส์ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราต้องมาเล่นบทด้วยกัน
อืม แล้วก็ดันสลับร่างกัน
ใช่ และหลังจากสลับร่างกันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ต้องรอติดตาม
ใช่ ต้องไปตามในซีรีส์ QUEENDOM มาก
สนุกมากแต่ว่าเจอเขาครั้งแรกเราเกรงเราแบบเก่งมากเลยอ่ะเราแบบเราดูผลงานเขามาตลอดเราเสพผลงานเขามาตลอดตั้งแต่พี่หลินเนี่ยของดูตั้งแต่ มิสเตอร์เฮิร์ตแล้วพี่แพรวของดูที่เขาเพิ่งเล่นไปสงครามสงครามสมรสไม่ไม่
ความสมรส
สงครามส่งโลสมรสแล้วก็ที่เขาเล่นกับพี่เต๋อของก็ดูใน Netflix
พี่เขาเล่นดีกันมากๆเลยแล้วเรากดดันว่า
ใช่
เฮ้ย เราจะเราจะทำพี่เขาเป๋ไว้เราจะทำได้ใช่ไหม
เออเราจะแบบเราจะทำให้ทุกคนเสียเวลาหรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องแรกของพวกเรามันกดดันมาก
เราก็เลย เราก็เลยพยายามมากๆ แต่พอมาเจอพี่เขาว่าเป็นกันเองมากๆเลยก็เลยแบบ
ใช่
รีแลกซ์แล้วก็สนุก
relax
พี่แพรวกินเก่งมาก
พี่แพรวทุกครั้งที่เข้าเซตเขาจะมีขนมแล้วก็แจกแจกพวกเราสี่คน
ใช่ อย่างวันบวงสรวงวันนี้เป็นพี่แพรวคนแรกเลยที่ อุ้ย กินได้หรือยัง
ในในเรื่องคือเขาเป็นผู้ต่างคนต่างเป็นผู้จัดการ
ใช
ใช่ค่ะ
่
นอกจากว่าเราสองคนจะตีกันแล้วผู้จัดการก็ตีกันด้วย
ตีกัน
ผู้จัดการก็ตีกัน สมมติอยู่สี่คนก็คือนั่งมองหน้ากันแล้ว
อย่างนี้เลยแต่ว่าเขาจะตีกันเพราะอะไรอันนี้ต้องรอติดตาม
ใช
อ่า
่
อ่า
ต้องมาช่วยเราแก้
tension tension
เป็นตัว secret
ปัญหาในตอนเพราะว่าเรามาสลับร่างกันใช่ไหม
ใช่ อ๋อเขาเราเราตีกันแล้วเราสลับร่างกัน
ใช่
ก็เลยต้องมาแก้ปัญหาด้วยกันเขาตีกันแล้วเขาเป็นผู้จัดการเรา
ใช่
ก็เลยต้องเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหาอีก
เออแล้วก็มีพี่กบด้วยที่หงต้องเข้าด้วยบ่อยๆเก่งมากค่ะ
เออพี่กบเออแล้วแต่
เก่งมากผมไม่กล้ามองตาเขา
นักแสดงชั้นครูเลยเออพี่กบ
แต่ว่าแบบพออยู่ไปเรื่อยๆแล้วคุ้นเคยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแม่มากๆเขาเขาเหมือนแม่มากๆเหมือนแม่มากค่ะก็
แต่แพมรู้สึกแพมเห็นพี่กบแล้วแบบสวยมากเลยตั้งแต่วันแรกที่เจอมีความเป็นนางพญามากๆเลย คือหยุดมองพี่กบไม่ได้เลย
สวยมาก แล้วก็พี่กบจะแบบสอนหลาย ๆ อย่างด้วย แบบสอนว่าโอเค เราต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ อยู่ในกองเราต้องเป็นอย่างนี้ กับเรื่องบทด้วยต้องอ่านอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้รับความรู้เยอะมากค่ะ
love scene ช็อกมาก
พูดอะไรเยอะไม่ได้ค่ะ
ใช
เดี๋ยวจะเป็นการ spoil อยากให้ทุกคน
่ ใช่เพราะว่า ตอนเราตอนที่เขาเข้ามาบีฟเราเราเอาเอากระดาษที่เขาจะเขียนเป็นซีนมาเลยว่าเริ่มอย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้โอ้ช็อกอยู่เรามองมองเนี่ยสักพักหนึ่งเราก็เหม่อเหม่อไปสักพักหนึ่งเลยว่าโอเคโอเค
เรามองหน้ากันอย่างนี้สักพัก เอาวะ
โอเค
เอาปะ
อะลองอะไรใหม่ๆ
love scene เป็นแบบใหม่
<laughs> เป็นแบบใหม
แบบที่ยังไม่เคยเห็น
่ แล้วเราก็ตั้งใจปั้นกันมากๆแล้วพี่ๆเขาก็ตั้งใจคิดตั้งใจปั้นฉากมากๆให้มันมีความสวยงาม
มันเป็นเอ็นซี ที่แบบว่าที่สุดตั้งแต่เราเคยเล่นมาไหมครับสำหรับ
ใช่ เราไม่เคยเล่นเอ็นซี
เราไม่เคยเล่นเอ็น
แบบนี้เลย
ซี
นี่เป็นครั้งแรกที่เล่น เอ็น ซี ด้วยกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีครั้งแรกเลยค่ะเรื่องนี้คือครั้งแรก
ตอนไพลอต
Pilot คือครั้งแรกที่เล่น เอ็น ซี ด้วยกัน
ใช่
เป็นไงบ้างการที่แบบว่าจะต้องมาเล่น เอ็น ซี ครั้งแรกในชีวิต
พูด
ไพ่
เครียด
ไพ่
เครียดไงว่าไม่รู้มันจะออกเป็นยังไง ไม่เคยทำอ่ะ แล้วแต่ว่าแต่ว่าเราก็เลยได้เวิร์กช็อปว่า
อืม
ว่าแบบเราจะทำออกมาเป็นใช่
แต่เวิร์กช็อปไปนิดหน่อย
เราจะสามารถจับอะไรของเขาได้บ้างอะไรอย่างงี้ต้องคุยกันก่อน
แล้วก็ให้เพื่อให้คุ้นเคยกันมากขึ้นด้วยตอนเวิร์กช็อป แต่ตอน pilot เราถ่าย เอ็น ซี ไปสามชั่วโมง ก็คืออยู่กับฉากนั้นไปสามชั่วโมงเลยใช่
ใช่
ช่วยกันปั้น พี่เขาแบบว่าพี่ผู้ช่วยผู้กำกับคือจูบให้ดูเลย จูบกับมือเขาให้ดู
เนื่องเพราะว่าเนื่องจากเราแบบเราทำไม่เป็น เราไม่รู้ว่ามันต้องทำแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง
และใช่ตอนตอนถ่ายเอ็นซี ที่ทำยังไงให้มุมกล้องมาอย่างนี้แล้วมันจะสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็ทำให้ดู
ฝาก QUEENDOM The Series ด้วยนะคะ สามารถดูพร้อมกันทั่วโลกได้วันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ค่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน
ได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น วี ไอ พี วันที่ สิบสี่ นี้จะได้ดู สอง อี พี เลยในวันเดียว